สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูอีกเหมือนเดิมนะคะ ทางรูปแบบออนไลน์นะคะ วันนี้นะคะจะมาเรียนกันในเรื่องการเขียนย่อความนะคะครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนเนี่ยต้องเคยเรียนเรื่องการเขียนย่อความมาตั้งแต่ประถมแล้วแต่เดี๋ยวเราจะมา รื้อฟื้นเรียกว่ารื้อฟื้นดีกว่าเดี๋ยวเราจะมารื้อฟื้นกันว่าเรายังจำรูปแบบการเขียนย่อความกันได้หรือเปล่านะคะ เริ่มกันเลย ย่อความนะคะคำว่าย่อเนี่ยพจนานุกรมเนี่ยก็ได้ให้ความหมายของคำว่าย่อเนี่ยไว้ว่า ลดให้สั้นหรือเล็กลง ฉะนั้นการย่อความจึงหมายความว่าการย่อเรื่องราวให้มันสั้นลงนั่นเอง ตามความต้องการของเราโดยเลือกเอาแต่ใจความสำคัญ อะไรที่มันไม่ใช่ใจความสำคัญ เราสามารถตัดมันทิ้งได้เลยนะคะ ถ้าเกิดเราต้องการย่อเรื่องราวให้มันสั้นลง สั้นลงในที่นี้เนี่ยคือมันต้องได้ใจความสำคัญด้วย ไม่ใช่ว่าสั้นลง สองบรรทัดแต่ไม่ได้ใจความอะไรเลย อันนี้มันก็ไม่ใช่การย่อความนะคะ การย่อความต้องได้ใจความสำคัญด้วย ต่อไป การเขียนย่อความนะคะ การเขียนย่อความไม่ว่าจะเป็นการย่อความจากในหนังสือหรือจากหนังสือสารคดี นิตยสาร บทความ หนังสือพิมพ์ ต่างๆ นานาเนี่ยเราสามารถเขียนย่อความได้หมดเลย โดยเราจะเก็บใจความสำคัญของเรื่องนะคะ จากข้อความที่อ่านหรือฟังนำสาระสำคัญเนี่ยมาเรียบเรียงใหม่ด้วยภาษาของเราเองที่มันสั้นกระชับและเข้าใจง่ายนะคะ ถูกต้องครบถ้วนตามเนื้อความนะคะ แต่นำมาเรียบเรียงใหม่ด้วยภาษาของเราเองนะคะ ใจความสำคัญเนี่ยเรานำมาแต่ใจความสำคัญ อะไรที่มันเป็นตัวอย่าง เป็นการยกตัวอย่างเนี่ยเราสามารถตัดออกได้เลย เพราะว่าตรงส่วนนี้มันไม่ใช่ใจความสำคัญและ ต่อไป การจับประเด็นสำคัญนะคะ เราแบ่งออกเป็นใจความกับพลความ ถ้าเกิดใจความสำคัญเนี่ย ใจความเนี่ยเราไม่สามารถตัดมันออกได้ ใจความมันก็คือประโยคหรือข้อความสำคัญของย่อหน้านั้นๆ มันอาจจะอยู่ต้นย่อหน้า กลางย่อหน้า หรือท้ายย่อหน้าก็ได้ เราจะต้องอ่านตัวเนื้อเรื่องนั้นนะให้จบซะก่อน ต่อไปพลความ พลความเนี่ยอย่างที่ครูบอกว่ามันสามารถตัดออกได้ ประโยคหรือข้อความที่มันเป็นส่วนขยายทำหน้าที่ขยายใจความให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นเนี่ยและจะสามารถออกได้เช่นตัวอย่างที่ครูตัวอย่างให้ฟังก็คือคำว่าตัวอย่าง ตัวอย่างเนี่ยเราสามารถตัดออกได้มันเป็นพลความ มันมาขยายส่วนหน้าเพื่อให้มันมีความชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเอง ฉะนั้นตรงส่วนนี้เราตัดออกได้แน่นอนนะคะ เหลือไว้แต่ใจความพอ สิ่งที่เราควรจะรู้นะคะ เกี่ยวกับพลความก็คือ 1 พลความเนี่ยมันจะอธิบายให้รายละเอียดหรือคำจำกัดความ 2 มันจะแสดงตัวอย่างประกอบเพื่อให้เข้าใจมากขึ้น ตัวอย่างอย่างที่ครูบอกเห็นไหม 3 เปรียบเทียบด้วยสำนวน ยกเรื่องราวอุทาหรณ์เพื่อทำให้เห็นความเข้าใจ เมื่อนักเรียนอ่านบทความและนักเรียนเจอสำนวนเจอการยกเรื่องราวขึ้นมากล่าวเนี่ยนักเรียนสามารถตัดออกได้เลย มันเพื่อมาขยายให้นักเรียนเนี่ยอ่านและเข้าใจมากยิ่งขึ้น แต่มันไม่ใช่ใจความสำคัญนะคะ ต่อไปให้เหตุผลโดยยกข้อมูลสถิติหลักฐาน อันนี้เราสามารถตัดออกได้เลยนะคะ ข้อมูลต่างๆ เราเอาแต่ใจความพอ ไม่ต้องเอาข้อมูลอะไรสถิติไม่ต้องนะคะ ตัดออกได้เลย นักเรียนดูตัวอย่าง ตัวที่มันหนาเนี่ย ตัวที่มันหนาเนี่ย มันคือ ใจความสำคัญ นักเรียนเห็นไหม ตัวที่มันหนา เนี่ยที่ครูขีดเส้นใต้ด้วยสีแดง มันคือใจความสำคัญ ส่วนตัวที่มันบางๆเนี่ย ตรงเนี้ยที่ครูวงเนี่ย มันคือพลความ ตรงส่วนเนี้ยเราสามารถตัดทิ้งได้เลย เราสามารถตัดทิ้งได้เลย เราไม่เอานะคะ ตัดทิ้งได้เลย แต่ตรงส่วนที่เราเอาคือตรงส่วนนี้ ตรงส่วนนี้ตัวหนาเนี่ยคือส่วนที่เราเอา ฉะนั้นเวลานักเรียนทำใจความสำคัญ นักเรียนต้องอ่าน ถ้าเกิดมันขึ้นมาแล้วเนี่ย เช่น เห็นเช่นและตัดทิ้งเลย ตัดทิ้ง เห็นไหมคะ ใจความสำคัญเราจะได้แค่ว่า วัฒนธรรมไทยนั้น เด็กทารกให้นอนในเปล เปลที่ให้เด็กนอนนั้น นอกจากบอกความสบายแล้ว ยังบ่งบอกฐานะของครอบครัวอีกด้วย อันนี้คือใจความสำคัญ เช่น ครอบครัวที่มีฐานะทางเศรษฐกิจ พอขึ้นจะเช่น นักเรียนตัดได้เลย เพราะว่ามันคือพลความ มันไม่ได้มีความสำคัญ แต่ว่ามันมาขยายให้รายละเอียดเพื่อให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เรามาดูวิธีการเขียนย่อความนะคะ วิธีการเขียนย่อความ วิธีการเขียนย่อความหนึ่งเลย เราจะต้องอ่านเรื่องเนี่ยให้มันละเอียดเสียก่อน ถ้าเกิดเราอ่านเรื่องไม่ละเอียด ไม่เข้าใจในส่วนของเนื้อเรื่อง เราจะย่อความและจับใจความสำคัญของเรื่องไม่ได้ และ การเขียนย่อความของเราก็จะไม่มีประสิทธิภาพนะคะ จับใจความของเรื่องว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร เมื่อไรทำอย่างไร อันนี้ก็คือการวิเคราะห์ นักเรียนต้องรู้ก่อนเวลาที่เรียนอ่านนักเรียนต้องวิเคราะห์ให้ละเอียดวิเคราะห์ให้ได้ และนักเรียนจะจับใจความของเรื่องได้นั่นเอง 2. แยกข้อความที่อ่านแต่ละย่อหน้า และเขียนบันทึกสรุปว่าแต่ละย่อหน้าเนี่ยมันกล่าวถึงเรื่องอะไร อันนี้ก็ควรทำในแต่ละย่อหน้ามันจะมีประเด็นความสำคัญในแต่ละย่อหน้าเนี่ยแตกต่างกันออกไป ฉะนั้นเราต้องลิสต์ไว้ว่าย่อหน้าแรกมันกล่าวถึงประเด็นอะไร ย่อหน้าที่2มันกล่าวถึงประเด็นอะไร อะไรคือใจความสำคัญของแต่ละย่อหน้า อันนี้ก็ต้องดูนะคะ 3. ข้อความที่ย่อแล้วเนี่ยใช้สรรพนามบุรุษที่3ไม่ใช้บุรุษที่1และ2สรรพนามบุรุษที่3คือใครสรรพนามบุรุษที่3คือผู้ที่เราทำไมกล่าวถึงสรรพนามบุรุษที่1คือแทนตัวผู้พูดสรรพนามบุรุษที่2คือแทนตัวผู้ฟังเราจะไม่ใช้สรรพนามบุรุษที่1และ2แต่เราใช้สรรพนามบุรุษที่3คือแทนตัวผู้ที่เรากล่าวถึงนั่นเอง แต่ถ้าเกิดเรามีความจำเป็นจะต้องเอ่ยถึงเนี่ยก็ให้เราใส่ชื่อจริงให้เราใส่ชื่อจริงนะคะไม่ใช่ชื่อเล่นนะใส่ชื่อจริง 4. รายละเอียดบางประเด็นสามารถตัดออกได้ ถ้าทำให้เนื้อเรื่องมันเยิ่นเย้อเช่น ตัวอย่างอย่างที่ครูบอกตัดออกไปเลยคำศัพท์ตัดออกถ้อยคำฟุ้งเฟ้อเราสามารถตัดออกได้นะคะ เพราะว่าการย่อความเราก็ต้องย่อจริงๆถูกต้องไหมตัดออก ตัดออก ถ้าเกิดย่อความแล้วมันเยอะกว่าเดิม อันนี้ก็จะไม่เรียกว่าย่อความนะคะ ต่อไป ถ้าข้อความเดิมใช้คำราชาศัพท์เมื่อย่อแล้ว ถ้าใช้คำราชาศัพท์ย่อแล้ว ก็ให้คง จำไว้นะคำราชาศัพท์ต้องคงคำราชาศัพท์นั้นไว้ ห้ามเปลี่ยนแปลงเด็ดขาด คำราชาศัพท์ต้องคงคำราชาศัพท์ไว้นะคะ ไม่ใช้เครื่องหมายอัญประกาศและไม่ใช้อักษร ย่อหรือคำย่อ เวลาที่เรียนย่อความนักเรียนต้องเขียน ตัวเต็ม เช่น พศ เวลาที่เรียนย่อความ นักเรียนต้องเขียนว่า โอ๊ย นักเรียนเขียนว่าอะไรลูกชื่อเต็มพุทธ ศักราชเห็นไหมนักเรียนต้องเขียนตัวเต็มนะคะจะไม่ใช้ตัวย่ออันนี้ผิด เครื่องหมายอัญประกาศคือเครื่องหมายอะไรลูกนี่เครื่องหมายเนี้ย เนี่ย ไม่ใช้เครื่องหมายอัญประกาศ อันเนี้ย เครื่องหมายอัญประกาศไม่ใช้นะคะ แล้วก็ไม่ใช้อักษรย่อหรือคำย่อต่อไปหาถ้อยคำใหม่แทนกลุ่มคำบางกลุ่มเช่นใช้คำว่าพระรัตนตรัยแทนคำว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพื่อให้มันได้ใจความกระชับมากยิ่งขึ้นนะคะนำข้อความที่เป็นสาระสำคัญของแต่ละย่อหน้าเนี่ยมาเรียงด้วยสำนวนภาษาของตนเองอันนี้สำคัญมากเวลาที่เราย่ออะไรเนี่ยมันจะต้องเป็นสำนวนของเราเองไม่ใช่ไปลอกเขามาอันนี้มันไม่ใช่การย่อความนะคะมันเรียกว่าการลอก ต่อไปอ่านทบทวนและแก้ไขเรื่องที่ย่อให้มีความต่อเนื่องกันมีใจความครบถ้วนและการใช้คำเชื่อมแต่ละย่อหน้าให้สอดคล้องกันถือว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะในแต่ละเวลาที่เรียนย่อหน้ามันจะมีย่อหน้าใช่ไหมคะ ไอย่อหน้าแต่ละย่อหน้ามันก็ต้องเชื่อมโยงกันฉะนั้นเราก็ต้องเลือกใช้คำเชื่อมให้มันเหมาะสมด้วย อ่ะเรามาดูตัวอย่างการเขียนย่อความนะคะอันนี้เป็นแบบความเรียงร้อยแก้วธรรมดานะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มย่อเนี่ยเราต้องขึ้นหัวก่อนขึ้นหัวเราจะขึ้นว่าย่อเรื่องเรื่องอะไรเรื่องอะไรเราก็ใส่ไปนะคะเรื่องอะไรเราก็ใส่ตรงนี้ใส่ไปเลยของผู้แต่งคือใครใส่ลงไปจากหนังสือเรื่องอะไรหน้า ใส่หน้าด้วยเราอ่านจากหน้าหลายความว่าตรงส่วนนี้ก็คือตรงส่วนที่เราเริ่มย่อและตรงส่วนนี้คือส่วนที่เราเริ่มย่อนักเรียนก็ย่อไปเลย ย่อไปอันนี้เป็นส่วนหัว ก่อนเริ่มย่อ อันนี้ความเรียงร้อยแก้วธรรมดานะคะ เขาย่อเรื่องน้ำในวรรณกรรมร่วมสมัยผู้แต่งคือศาสตราจารย์ดร.รื่นฤทัยสัจพันธ์จากหนังสือเรื่องสื่อสารสร้างสรรค์วรรณศิลป์ หน้า 225 ถึง 251 นะคะ ความว่า น้ำในวรรณกรรมร่วมสมัยของไทยมีบทบาทหลายอย่างได้แก่เป็นฉากสถานที่วิถีชีวิตและวัฒนธรรมเป็นสัญลักษณ์และความเปรียบนอกจากนี้ยังใช้น้ำในความหมายและบทบาทหลายอย่างจึงทำให้วรรณกรรมมีความหมายลึกซึ้งและมีคุณค่าทางวรรณศิลป์อันนี้คือการย่อความ อันนี้นะคะ เป็นแบบขึ้นย่อความร้อยแก้วที่ครูพูดไปเมื่อกี้อันนี้ดูไปแล้วนะคะต่อไปแบบขึ้นย่อความประเภทจดหมาย นักเรียนขึ้นเลยจดหมายของใคร ถึงใคร ลงวันที่เท่าใดเดือนอะไรพ.ศ.อะไรความว่าตรงนี้ก็ใส่ส่วนที่นักเรียนย่อไป นะคะ อันนี้แบบขึ้นย่อความของคำประกาศแถลงการคำสั่งแล้วก็ระเบียบนักเรียนขึ้นเลยคำประกาศของถ้าเกิดเป็นแถลงการแถลงการของถ้าเป็นคำสั่งก็คำสั่งของเป็นระเบียบก็ระเบียบของแก ลงวันที่วันที่เท่าไหร่ความว่าตรงนี้ก็ ย่อความนะคะ ต่อไปอันนี้เป็นแบบขึ้นย่อความของคำปราศัยสุนทรพจน์แล้วก็พระราชดำรัสนะคะ อันนี้ก็เปลี่ยนไปตามเรื่องที่เราย่อถ้าเกิดเป็นคำปราศัยเขียนคำปราศัยของเป็นสุนทรพจน์เขียนสุนทรพจน์ของ พระราชดำรัสก็เขียน พระราชดำรัสของนะคะแก่ใครเนื่องในวโรกาสใดทางไหนสถานที่สื่อที่กล่าวไว้คือทางไหนณวันที่เท่าไหร่ความว่าตรงส่วนนี้ก็ย่อไป อันนี้เป็นแบบขึ้นย่อความปาฐกถาคำบรรยายคำสอนตรงนี้ก็เปลี่ยนไปตามเรื่องที่เราย่อนะคะของใครเรื่องอะไรแก่ใคร ที่ใด วันที่เท่าไหร่เวลาอะไรอันนี้นะคะส่วนตรงนี้ก็ย่อความ ต่อไปแบบขึ้นย่อความคำประพันธ์นะคะคำประพันธ์ประเภทอะไร กับฉันกรไล่อะไรก็ว่าไปนะคะตรงนี้เรื่องอะไร ของใครของใครของก็คือผู้แต่งเป็นใครนะคะตอนใดความว่า ตอนที่นักเรียนถอดคำตอนที่นักเรียนจะย่อความคำประพันธ์เนี่ยนักเรียนจะต้องถอดความออกมาก่อนถอดคำประพันธ์ออกมาก่อนแล้วนักเรียนค่อยย่อความนะคะไม่ใช่ว่าเจอคำประพันธ์แล้วย่อเลยไม่ใช่นักเรียนต้องถอดคำประพันธ์ก่อนให้มันเป็นความเรียงร้อยแก้วและนักเรียนค่อยมาย่อความอันนี้เข้าใจตรงกันนะ อันนี้ก็เป็นสำหรับเรื่องการย่อความนักเรียนสามารถกลับมาดูคลิป ถ้าเกิดนักเรียนไม่เข้าใจเม้นใต้คอมเมนต์เดี๋ยวครูเข้ามาตอบนักเรียนกลับมาดูคลิป นักเรียนกลับมาดูคลิปเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็จบเรื่องการย่อความนะคะ มีใครสงสัยอะไรก็เม้นถามได้เดี๋ยวครูเข้าไปตอบนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ